ขออนุโมทนาบุญกับคณะศรัทธาญาติธรรม วันนี้มีคุณครูสมพร วัดสุสัน และคุณป้าเพ็ญ แต้มดี ได้มาทำบุญวันคล้ายวันเกิด นำภัตตาหาร น้ำดื่มมาถวายพระสงฆ์พุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพลวปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้อยู่ดีมีสุข ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย คิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ สัทธา โสตถี ภะวันตุ เต สาธุ สาธุ สาธุ
แมวเข้ามาตัวเล็กๆ เอา เอา
คุณลิขิตเหรอครับ ลิขิต ลิขิตนอนเล่นตรงนี้เนาะ ครับ มีผู้ใจบุญมาทำบุญ ถวายอาหารหลวงปู่ และปัจจัยซื้ออาหารให้น้องๆ แมวด้วย อนุโมทนาสาธุนะครับ คุณลิขิต พี่สมัย <laughs> ว้า พี่สมัยเล่นกับลิขิต พี่สมัย